สวัสดีเพื่อนๆและพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแนะนำ เหรียญหลวงปู่ทวด อีกรุ่นหนึ่งนะครับ องค์นี้นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ที่จัดสร้างโดย วัดบวรนิเวศวิหารนะครับ จัดสร้างในปีพ.ศ. 2536 เหรียญรุ่นนี้นะครับถือเป็น เหรียญหลวงปู่ทวด ที่มีพิธี ปลุกเสกนะครับ เป็นพิธีใหญ่นะครับ มีพระเกจิอาจารย์ ที่มีชื่อเสียงจาก ทั่วประเทศนะครับมา ร่วมพิธีปลุกเสกนะครับ ถือได้ว่าเป็นเหรียญอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่เปี่ยมไปด้วยพุทธคุณนะครับ เพื่อนๆพี่ๆท่านใด ที่กำลังมองหาวัตถุมงคล ติดตัวนะครับ อันนี้ผมก็ แนะนำเหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นนี้นะครับ เหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นนี้นะครับก็มีราคาเช่าหา ที่ไม่สูงนะครับ องค์นี้ผมก็ เพิ่งได้มาใหม่นะครับ ผมเช่าหามาจากแผงพระชาวบ้านนะครับ ผมเห็นเหรียญ มีความสวยงาม ผมก็เลยลองเช่า หามาศึกษาดูนะครับ ครับเราจะมาดู องค์รวมคร่าวๆของตัวเหรียญนะครับ ตัวเหรียญ ถือว่าจัดสร้างได้สวยงามมากนะครับ มีการออกแบบที่ดีแล้วก็สวยงามเป็นอย่างมากครับ เหรียญมีความคมชัดลึกนะครับ รายละเอียด ต่างๆนะครับ ถือว่าจัดสร้าง ออกแบบได้ดีมากครับ เหรียญก็จะมีตอกโค้ดนะครับด้านบนนะครับ องค์หลวงปู่ทวดก็ มีความคมชัดลึก สวยงามเป็นอย่างมากเลยนะครับ เหรียญหลวงปู่ทวด เหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ อันนี้จะเป็นหน้ากากนวะนะครับ สวยนะครับเหรียญ ครับดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมีตอก เลขโค้ดประจำเหรียญนะครับ แล้วก็จะมีตาสัญลักษณ์นะครับ ปกติก็ไม่ค่อยเห็นมีในแผงพระนะครับ องค์นี้ผมก็ได้มา1เหรียญ ครับ เหรียญสวยดีนะครับผม มีความคมชัด ลึกนะครับ ครับอันนี้ผมก็ ขออนุญาต รีวิวเบื้องต้นเพียง แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆและ พี่ๆทุกท่านนะครับที่ ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ